โอ้ my god ตอนนี้ตัวผมค้างแล้วครับ เมื่อกี้น่าจะไม่มีเสียงคลิปนะ ทุกคน แต่ตอนนี้ผมค้าง ผมเดินตามเขาไป แต่ผมค้างครับ ผมค้าง ผมต้อง reset แล้ว รีได้ไหมเออ ไม่ต้องรี เดี๋ยวผมขอบอกเขาก่อนว่า ผมลืมบอกเขาไป ไป ฟาร์ม ตัง ก่อนครับ ไปฟาร์มตังก่อน ไม่มีตัง ตังครับ ตังตังแป๊บหนึ่ง ฟาร์มตังก่อน เขาว่า โอ้ ผมเรื่องมากมากตอนนี้ ทั้งจะทำเผ่า ทั้งจะฟาร์มตัง โอ้ my god อะไร ตีจอมพลเรือเอกโทตีจัตวาตรงนี้มันเกิดไหมเนี่ย เออเกิด ฟาร์มตังฟาร์มตัง กำหมดซูโม่ยำกำหม่อม พุ่งซูโม่ยำกำหม่อมอีกที ตามด้วยการแปลงร่างเลย เพราะว่าผมว่า damage มันจะไม่พอ ตอนนี้ผมว่ามันน่าจะหายค้างแล้วนะ เพราะว่า อันนี้นะ ผมว่ามันน่าจะไม่ค้างแล้ว นะครับ นี่ ให้ FC ผมมาช่วยนะ ตอนนี้ผมให้ FC มาช่วย ซึ่งเขาก็ ปาไปนอกโลก ตูมตาย แค่นี้ ได้แล้วได้หินอันนี้มาอัปเกรดนะ ตอนนี้ผมมีตัง200,000ต้องการตังประมาณหลายล้านเลย เดี๋ยวผมบอก FC ผมก่อน นายมี ต้อง3 ล้าน การ ตัง หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านเอ้ยไม่ต้องล้าน โอเคต้องการตังประมาณ300,000ต้องการตัง300,000อู้ อู้ ไปตามเขาไปนะครับ ผู้ช่วยหาตังระดับมืออาชีพไป เดินไปเลย ไปเลยครับพี่ไปเลยผมกำลังตามไป เขาเป็นเผ่าฉลาม V4 เนาะเขาว่ายน้ำอยู่ผมเฟี้ยว ผมไม่ใช่ไง ผมก็แค่เผ่าฉลาม V ไหนนะ V1 V1 มันก็ว่ายน้ำไม่ได้เร็วแล้วใช่ไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเผ่าฉลาม V1 มันว่ายน้ำแล้วเลื่อนรถสโมกใช่ไหมตีสโมกใช่ไหม ตีสโมกสโมกเกิดไหมเกิดไปรับ quest เอาตังค์ก่อน ทีนี้ผมต้องการตังค์อย่างด่วน และมีคนอยู่ก็ขอฆ่าหน่อยแล้วกันนะครับฆ่าหน่อยแล้วกันนะผมเดือดเดี๋ยวนี้ตอนนี้ผมเดือดเออไม่ใช่คนเหรอ ผมก็นึกว่าคน โอ้โห นึกว่าคนที่ไหนได้มอนนี่แหละข้อเสียไม่เปิดหาคีย์สังเกต โอ้ว้าว ผมอยากได้ผ้าคลุมหนวดดำจังเลย และจากวันนี้ FC ผมก็ทำอะไรไม่รู้ และผมก็ได้พุ่งไปหาเขา แปลงร่างซูเปอร์โนวาอัลกอริทึม แล้วเขาไปยืนอะไรตรงนั้น ไม่รู้นะ แต่เขากำลังยืนให้ลาวา กลมกลืนไป คือเขาเป็นพี่ผม ผมจะเรียกว่า FC เย้ ได้ตังค์ละ อันนี้ตังค์ผมก็มี ปะ ต่อ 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 ยังเพิ่งได้เกือบๆ 3 ล้าน เก็บกล่องก่อน เก็บ เก็บอีก โอเคปะ ผมว่าให้เขาเธอมีคน ไปอันนี้ไหม ไม่ตาย ใครๆก็รู้ ยืนอยู่เฉยๆ อีฮิฮิฮิ ฮิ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  โอเคครับ เอ้า หายตัว ไปไหน ต่อ ขาดอีกสอง ร้อยพันหมื่น ร้อยพันหมื่น อีกขาดอีก 200,000 นะ ตีเป็นเลขกลมๆก็ 200,000 แหละ อย่าบอกให้ผม อันนี้นะ ไปไหนครับ ผมว่าเพื่อความรวดเร็ว ตัดไปตอนที่เขาพาผมไปถึงเกาะเลยนะ เราจะจำคำพูดของเขาไว้นะครับว่า ไหวชิวนะครับ เขาว่าเขาจะพาผมไปตีรอบไหวชิว ซึ่งเขาจะพาผมวนเกาะอีกไหมครับ รอบแรกมาเกาะนี้บอสไม่เกิดก็พาวนเกาะครับ เขาพาผมวนเกาะครับ ไป ไหวชิว ไหวชิว ผมเชื่อ เอาหายตัวไปแล้ว เอาอยู่นู่น ผมเชื่อในคำพูดของเขาครับ พระที่ไม่ตื่นนะครับ พระไม่ตื่น พาผมวนเกาะไปรอบนึง แล้วก็พาผมไปตีรอ ซึ่งน่าจะไหวชิวแหละมั้ง ผมก็แค่ไดโนเสาร์แปลงร่างได้ แต่เวลน้อย เวลแค่ 60 กว่า เอ้ย 1,660 กว่า ถ้าตีเป็นเลขกลมๆนะ ไม่เอา 59 ไปเร็ว ไปเร็ว ตื้อ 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 วิ่ นี่ครับ เขาว่ายน้ำเร็วมากเลย แบบไฮโชว์สปีด ว่ายเร็วมาก เขาขี่กีตาร์บุ๊กด้วย ตะกี้ผมเห็น หยอกหยอก นี่ผมเร็วกว่าเขาอีกนะ ตอนแรกเขาก็เร็วกว่าผมแหละ ใครซื้อชิป ผมไม่ซื้อนะชิป เพราะว่าผมไม่มีเงินม่วงแล้ว หรือแฟกเมนต์นั่นเอง ตึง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  มาแล้ว ช่วงนี้ผมก็ติด map นี้แหละ map โจรสลัดโกดีโรเจอร์ มันอยู่ไหนเนี่ยถ้ำมองไม่เห็น เดี๋ยวดูก่อนชัดๆเอ้ยเอ้ยอย่าตกอย่าตก ตึ๊ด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 เข้าไปซื้อเลยพี่เข้าไปซื้อเลยเข้าไปซื้อเลย เข้าไปแล้ว ผมว่าอยู่เลยไม่รู้จะให้เขาซื้อแต่ผมไปรอที่ตรงนี้ดีกว่า โอเคตัดไปตอนที่ไปถึงการตีรอเลยครับ ครับตอนนี้เราได้ผ่านอุปสรรคแสนยากลำบากของเขา ที่เขา ปีนขึ้นมายากมากพี่เขา กดซื้อเป็นไหมเนี่ยครับพี่กดเลย ก็จะกด ตึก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 ตอนนี้ผมค้างผมตายแน่เลย ผมตายแน่เลยผมตายแน่เลย ผมค้างแล้วครับพ้นค้างแล้วตอนนี้ผมค้างจัดผมค้างจัดผมค้างจัดจัดจัดผมตายแน่ damage ผมสะท้อนไป 6,000 แล้ว ตืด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 ตอนนี้เขาติดพิษผมแต่ผมก็ตีใครไม่รู้ครับแต่ว่าที่ผมลองเป็นเพลงเลย ไว้ก่อนตอนนี้ผม หาบอลไม่เจอซึ่งตอนนี้มันว่าไปว่ามานี่แหละความน่ารำคาญ ตึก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 โอ้แค่มันจะวาร์ปแค่แต่มันก็โดน skill ของผมติด กลายมาบาดแผล ตาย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  ทุบตาย ตึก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 วาร์ปไปไหนล่ะ วาร์ปไปดูแล้ววาร์ปไปดูแล้ว แบบพี่เขานี่เป็นคนที่ช่วยต่อสู้ได้ดีมากครับ นี่ผมกำลังตีบอสรออยู่คนเดียวนะ บอสรอไปดูแล้วผมก็ใส่อะไรไม่รู้ ตอนนี้เลือดผมก็ครึ่งหลอดแล้วนะ และผมเห็นบอสรอมันวิ่งไปวิ่งมา มันก็สู้ไม่ได้ยากหรอกเพียงแค่ ความยากของมันก็มีอยู่ หนึ่งอย่างก็คือ มันว้าไปว้ามาแล้วมันน่ารำคาญ และ skill เวลาโอ้ไม่นะผม passive แปลงร่างผมหมดแล้ว จบแล้ว ผมตายแน่เอาบอสรอ warp เข้ามาข้างในอีก ผมต้องการเกตที่มันจะได้ ผมตายแน่ๆครับจังหวะนี้ผมจุกก่อนเลยบอสมัน จ้องที่จะเล่นคุณ ผมวิ่ง บอสมันปิด room แล้วมันก็กาง room ใหม่ อันนี้ผมคอยดูบอสจากระยะไกลแล้วก็ support พี่เขา นะ support จากระยะไกลซึ่งผมก็ จะตายแล้วด้วยฮะเลือดผมใกล้หมดแล้วจะตายแล้วทุกคน ผมจะตาย นี่แหละคือสาเหตุที่ผมไม่อยากเล่น เพราะผมตายไง และผมตีมันเข้าไหม ไม่รู้ มันคือ bug นะ bug teleport เข้ามา แต่ส่วนมากเราก็ตีมันไม่เข้านี่แหละ skill นี่แหละผมเกลียดมาก มันว้าไปว้ามา มันว้าไปว้ามา มันอยู่ไหน ผมตีมันเขาบอกไม่รู้ แต่ที่รู้คือผมตีมันไม่เข้า แต่มันตีผมเขาแล้วทำไมมันไม่เล่นพี่เขาเนี่ย จ้องที่จะเล่นคุณนะครับ คุณรอจะจ้องที่จะเล่นคุณทุกเมื่อ แม้แต่เห็นไหมผมบอกแล้ว มันอันนี้มันตีไม่เข้าอะ ผมมาตีมันไม่เข้า และผมเป็นสายแทงให้พี่เขาเลยเนี่ย ตั้งแต่เล่นมาพี่เขาไม่ได้รับ damage เลย เลือดเขาเต็มเลย ผมแบบตูมเลือดเหลือ890ตายแท้ๆตึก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 ทำ damage ไม่ได้เลย โอ้ ก็ให้พี่เขาตีไป ผมก็รอความตาย โอ้ ผมตายแล้วไม่รู้จะได้ของไหมนะ น่าจะได้อยู่แหละ เพราะ damage ผมน่าจะพอไหม โอ้ my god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 อยู่เบอร์ลาบอสแล้วอ่ะ ที่ผมนี่แหละผมถึงไม่อยากเล่นตีกับบอสรอเพราะผมจะตาย ผมตายรอบที่เท่าไหร่แล้ว ค่าหัวผมก็ลด ไม่ลด โอเคยังรอดอยู่ โอ้ โอ้ นี่คือสาเหตุที่ผมโอ้ยบอสรอมันออกมา โอ้ shit บอสรอมันออกมา เออเข้าไปเข้าไปดีแล้วไม่ต้องออกมา ให้พี่ชายผมสุดเก่งสุดตึงจากการ ไปส่วนผมก็มารับ damage ให้เขา ให้บอสรอมันสนใจผม นี่พี่เขาโดน damage แต่ไม่เจ็บอ่ะ เออโดนเห็นโดนหลายรอบแล้ว skill นั้นผมอยากได้ผลพานะทุกคน ใครมีผลพาก็ บอกชื่อ ใต้คลิปได้เลยนะครับ ใครที่มีผลพระ ผมจะขอเอาผลแมมมอสแรกนะ ใครที่มีผลพระ ผมต้องการผลพระมาก ตอนนี้ผมอยากใช้ผลพระ เพราะผมจะได้ฟาร์มแล้วก็ลงดันแล้วก็ตีมอน ตีเจ้าทะเล ผมจะเปลี่ยนผมไม่อยากใช้ทีเล็กอะเบื่อ มันกากทีเล็ก มันแค่ VPP ไว้ก็ดีพอแล้ว เลิกการสู้นี่ การฟาร์มโลกนี่ลำบากมากตีบอส มันมีแค่ตีบอสแล้วผมก็รับ damage แทนพี่เขา นะ แล้วก็ให้เขาจัดการไป เลือดผมก็นั่นแหละ เอ้ย ลืมไปว่าถ้าตายค่าหัวก็ลด ถอยถอยถอย พี่เขากำลังทำอะไรไม่รู้จากรอ ผมตีรอไม่ได้แล้วผมก็จะตายรอบที่สองสาม ค่าหัวอย่าลด ขออย่างเดียวถ้าลดคือผมไม่เล่น โอเค โอ้เย่ผมได้ XP แล้วก็ ดอบซีบ้าแคนอะไรไม่รู้ ผมได้แล้วเอเย่ ส่วนตังก็ โอ้มีคนด่าการงานเขาแล้วไง ไม่ พอ โอเค เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมมีตัง500,000เลยนะครับ ครับผมทนไม่ไหวแล้วครับ ผมจะไม่อยากใช้ผลไดโนเสาร์นี่อีกแล้ว ผมเบื่อมันแล้ว ผมจะเปลี่ยนผลไดโนเสาร์เป็นผล แสง แต่ผมขอทำอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยผมอยากทำมานานละ ผมจะกลายร่างเป็นไดโนเสาร์ แต่ผมก็จะกินผลแสง กลายเป็นผู้ใช้ไดโนเสาร์ ที่ ใช้ผลแสงเป็นไง มันน่าจะเจ๋งน่าดูใช่ไหม ผมอยากทำ เดี๋ยวขอฟาร์ม stat อันนี้ก่อน ตึ๊ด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 อุ้ย drop อันนี้ด้วยแม็กมาคิว ใช่ไหมเฮ้ยมันไม่ใช่ไมค์ครับ มันไม่ใช่ไมค์ครับจะเป็นคิวได้ไง กินเลย ผมกินไม่ได้ ขอว่าให้ผมเปลี่ยนร่างกายก่อน ไม่เป็นไร เราจะทำการกิน แต่ขอตีมอนก่อนเพื่อความมั่นใจ ว่าผมจะสามารถแปลงร่างได้ โอเค ผมจะกดกินแล้วนะ หนึ่ง สอง เปลี่ยนร่าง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 เปลี่ยน โอ้ เปลี่ยนไม่ได้ทุกคน มันเปลี่ยนร่างไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ผลแสงผมมันตื่นแล้ว ผมใช้ผลแสงนี่แหละ ผมชอบผลแสงไงทุกคน ตึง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  อ้า โอ้ damage ขอโทษครับพี่ ผมไม่อยากสู้ครับ ขอโทษครับ ขอโทษ ขอโทษ ขอโพย ขอโพย ขอโทษ ขอโทษครับ ผมจะไม่สู้กับพี่อีกแล้วครับ ขอโทษครับ พวกเดียวกันครับพี่จะให้ผมสู้เหรอครับ ได้ครับ ผมสู้นะครับ ผมไม่ยอม ที่พี่มาทำกับผมอย่างนี้ได้จ้า ผลแสงเป็นผล PPD ที่สุดในเกมไหม พี่คิดว่าพี่จะสู้ผมได้เหรอ โอเค ผมตายผมยอม ที่จริงผมก็ชนะพี่เขาได้แหละ ถ้าพี่เขาไม่ใช้หมัดแวมไพร์ มันก็ชนะได้เยอะโอ้เปลี่ยนผลแล้วเดี๋ยวไปคุยกับพี่เขาก่อนตอนนี้ ตึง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 โอ้เพลงนี้ใหม่ก็ ขอโทษครับพี่ชายผมผิดไปแล้วโอ้ เข้ามายังเนี่ย โอเคผมขอตัดไปตอนมีตัง500,000เลยพูดรอบสองแล้วเนี่ย สวัสดีครับวันนี้พวกเรามาอยู่กันใน Blox Fruits และวันนี้ผมใช้ผลพระนะ วันนี้ครับ ซึ่งผมจะสวัสดีครับรอบสอง เพราะ รอบแรกนั้นมันเป็นคลิปตั้งแต่หลายอาทิตย์ที่แล้ว ที่ผมถ่ายไว้กับ FC ของผมแต่ผมก็จะมาต่อคลิปนี้ แม้คลิปนี้มันจะไม่ค่อยคล้องจองกันก็เถอะ ซึ่งผมก็ไปทำเผ่า V3 มาแล้วครับผม เย้ แล้วก็ผมทำพระตื่น ผมไปตีโรงงานมาได้ผลพระพระตื่น ผมไปทำมาแล้ว และถ้าถามว่าทำไมผมถึงทำพระตื่นได้ เพราะว่า ผมไปทำในช่องช่องหนึ่งมาครับ เป็นช่องที่แบบผู้ติดตามไม่ค่อยเยอะหรอกแต่ มี FC เพียบเลยครับ ซึ่ง เขาก็จะพาคนนั้นไปทำผลทรายตื่นไง แล้วผมก็ใช้จังหวะนั้นแหละกดพาทุกคนไปลงดันพระนะ ผมก็เลยได้ดัน ผมก็เลยได้พระตื่นมา ซึ่งผมก็สุ่มผลมาแล้วและผมได้ Love Fruit Oh my god ผมสุ่มได้รอบที่สอง ตอนผมอยู่โลกสามผมก็สุ่มได้ Love Fruit นะ แต่ผมกลับมาโลกสองผมก็ยังสุ่มได้ Love Fruit อยู่อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเอาแรกดู กดเลย โอเคครับแลกแล้วครับ ซึ่งผมก็ได้ ทำการแลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ แลกกับผลสันนะ ก็เอาผลเลยก็ได้ ผมไม่ได้แคร์ โอ้สุ่มได้ Love Fruit อีกแล้วไป เอ้ยใช่ทุกคน ไหนๆผมก็มาโลกสองแล้ว ผมเพิ่งรู้ว่าหมัดมังกรมันสามารถซื้อได้เลย นะ ตอนผมไปเล่นกับพี่เขาอ่ะ พี่เขายังเวลไม่ตันหรอก เออใช่หมัดมังกรสามารถซื้อได้เลย เนี่ย จ่ายเพียงแค่1,500เงินม่วงก็ซื้อได้แล้วนะ ผมเพิ่งรู้อ่ะ เล่นตั้งนานเพิ่งรู้ oh my god แล้วผมก็จะโดนฆ่าอีกแล้ว อู้ V4 T S A V4 ด้วยนะฝั่ง V4 คลิปนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรสักเท่าไหร่แล้วเพราะผมเออนี่ไงผมอยากได้สามดาบ ผมไม่รู้จะทำอะไรแต่ผมก็ไปเปลี่ยนมาแล้วนะ งั้นเป็นว่าคลิปนี้ผมว่าผมจะ ไปทำนี้ดีกว่านะครับ ไปลองเอามาร์หมัดไปฟาร์มมาร์หมัดสักสอง skill ดูว่า skill 1กับ skill 2เป็นไง skill 3ยังค่อยฟาร์มนะครับ เพราะว่า ผมจะไปฟาร์มไว้ก่อนล่วงหน้านะ โลก3มันมีอะไรให้ทำเยอะดี ก็นั่นแหละ ซึ่งผมอาจจะไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์คลิปอยู่ ผมจะไลฟ์อยู่สักวันนะ แต่ก็อาจจะไลฟ์แบบ ประมาณผู้ติดตาม500กว่าคนผมค่อยไลฟ์ก็แล้วกันนะ เพราะว่า ไม่รู้อะเดี๋ยวผมก็จะไลฟ์ตอนผู้ติดตาม500คน ซึ่ง ใครที่อยากเล่นกับผม ก็ add ชื่อผมมาได้นะ ผมอยากได้ผ้าคลุมคาตาคุริอยู่ตอนนี้ แต่ยังทำไม่ได้ เพราะผมยังไม่มีฝีมือพอที่จะสู้กับมันไง แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำยังไงหรอก วิธีการสู้กับคาตาคุรินะ ซึ่งตอนนี้ผมไปฟาร์มมัดเลยแล้วกันนะ ฟาร์มที่เกาะนี้แหละขี้เกียจไปเกาะเต่า มันไกลมากเกาะเต่า ผมไม่ได้ save ไว้ที่เกาะเต่าด้วย นี่หมัดมังกร เจ๋งมากเลย ผมว่าผมจะทำนี้ซะหน่อย ผมฟาร์มหมัดมังกรครบใช่ไหม ผมจะไปทำอันนี้ครับ ทำคาราเต้มนุษย์เงือก V2 แต่ผมต้องไปฟาร์มหมัดคาราเต้ก่อน ให้มัน400กว่า อี ทำไมผมตีเบาจังเลย ตีเบามากเลย ทำไมผมตีเบาจัง stat ดาบผมตันแล้วนะ ผมไป re stat มา ทำไมมันยังเบาอยู่ หมัดก็1,500กว่าแล้ว 1,690 700แล้วนะ บอสยังถึกอะ โหเดี๋ยวนี้ขึ้นรัวๆขึ้นรัวๆนะหมัดผม1,699โอ้โห ขึ้นแบบตื้อ โหทุกคนครับ ขึ้น94มาร์เลย อย่างเยอะ เต็มหน้าจอ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมไปถึงเกาะเต่าเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ที่ผมได้ skill ของมันมาแล้ว แล้วทำไมมันมืดเนี่ย อ๋อ ผมเปิดฮาคิสังเกต skill ที่หนึ่งเป็น skill Dragon Rush ซึ่ง skill มันดูธรรมดามาก แบบผมสงสัยเองนะ ดูนะครับ ตอนมันต่อยใช่ไหม เวลามันต่อย มันต่อยไปงี้ ตุ้ม แล้วมันจะปล่อยไปข้างหน้าอีกทำไม แล้วมันไม่ลากตัวนี้ไปปล่อยแล้วก็ปล่อยไปพุ่งไปข้างหน้าด้วย ผมก็สงสัยว่ามันจะปล่อย skill แบบ ตุ้มตุ้มแบบอย่างเงี้ยไปทำไม มันจะปล่อยเข้าไปต่อทำไม ทั้งๆที่มันก็ไม่มีใครแล้วมันไม่ลากตัวเนี้ยไปด้วยดู ดูใหม่คาใจมาก ตุ้ม ตุ้มมันไม่ลากไปอ่ะแล้วโดน stun อีก แล้วผมจะโดนฆ่า แต่ผมใครนี่ ใครนี่ ใครนี่ สู้ดีไหม มาแม่ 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 ผมสู้เด้ สู้เด้ สู้เด้ เวลตันก็ไม่กลัวเด้ พาตื่นเด้ หนีอีก แฟตสติป เออ เออ ตายได้เลยแล้ว ผมตายได้เลยทุกคน ไม่เป็นไร ให้เขาฆ่าผมเลย ผมไม่แคร์ เพราะมันไม่เสียค่าหัว โอ้ my god เดี๋ยวนี้เขากำลังสู้กับผมแบบเมามัน และเขาก็ตายครับ เป็นไงผมเกือบตายแต่ผมสามารถพลิกผัน ซึ่งผมก็ได้ skill ของหมัดมังกรมาแล้ว skill ที่หนึ่งตูม ใครที่ชอบคลิปนี้ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ทุกคนช่วยติดตามผมเยอะๆด้วยนะครับ ถ้าผู้ติดตามผมถึง500เดี๋ยวผมมาไลฟ์ให้ทุกคนนะครับ และถ้าผมไลฟ์แล้ว ทุกคนก็สามารถมาเล่นกับผมได้นะ ไปแล้วครับ บาย